ตกนี่หว่า
หน้าต่างมีไลไอไลออน หน้าต่าง หน้าต่างห้องนอนอ่ะ เออ
<laughs>
ไอ้ยิงกู
ทำไมไอ้สัตว์
ทำไมตกไปข้างล่างวะ ข้างหน้ามึง สองตัวแล้วแหละสองตัวข้างล่างว่านอยู่ตรงบันได
ไอ้เหี้ยทำไมไม่เอานะ
One friendly remaining.
ไอ้เหี้ยกูสับสนไปหมดแล้วเสียงมันระนัวไปหมดแล้ว
มันอยู่ข้างล่างกันแหละ กันกันกันบันบันบันไดบันไดหน้าบันไดหน้า
ช่วยกูดูกล้องหน่อยนะ
บันไดห้องเออะ
อืมกูไม่มีกล้องที่เห็นตรงนั้น
Fifteen seconds left. Ten seconds left. Op four, last operator standing.
ห้องเอห้องเอ ห้องเอห้องเอประตูห้องเอเล็งไว้ เจ้าเต็มบ้าบาย
Op four eliminated. Mission successful.
ไอ้ตายแบบไอ้เหี้ย ไอ้เหี้ย เอ้ยกูแท้แม่งมาเยอะอยู่นะไอ้เนี่ย
มันแทะมึงตั้งแต่ห้องกันแล้วไอ้เหี้ย ไม่ แปะกล้องไว้ตรงแฮทไม่จะวิ่งมาตีวิ่งตก
ไอ้เหี้ย
ใช่ว่าว่ารู้สึกว่ามันมันหลอนเสียงเหมือนกันใช่ไหมผมหลอนเนี่ยตั้งแต่
น่าสงสาร
เออ
ตั้งหลายแมตช์แล้วนะเว้ย
เชื่อไหมตอนนี้แม่งแบนไมสโตร นี่ไงไม่อยากโดนแทะ
แต่เอตะเกียมันอยู่ตรงบันไดไว้ว่าน